สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการวิทยาศาสตร์ สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศา
ดิฉันนางสาวสุภาวดียับ
และดิฉันนางสาวอังคณาสุขเกิด วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันหน้าพระพุทธสีหิงค์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะอังคณา
วันนี้นะคะอากาศที่นี่ก็ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนจนดิฉันแทบจะ กินน้ำแข็งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนตอนอะไรคะ
วันนี้ก็เราจะมา ตอนของมลพิษทางอากาศนะคะ มลพิษทางอากาศนะคะ เป็นปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าโลกของเราประกอบไปด้วยไนโตรเจนมากถึง เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ก๊าซ ออกซิเจน ยี่สิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซเฉื่อยมีเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งก๊าซ เหล่านี้นะคะ เป็นก๊าซที่บริสุทธิ์ค่ะ
นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มีปริมาณฝุ่นละอองก๊าซ ไอน้ำกระเหม่าและกัมมันตภาพรังสีอยู่ในชั้นบรรยากาศมากเกินไปนะคะ เราเรียกว่ามลพิษทางอากาศนะคะ และสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ คำว่ามลพิษอากาศคืออะไร เกิดจากอะไร และมีผลกระทบอย่างไร และแล้วก็มีวิธีลดป้องกันมลพิษทางอากาศได้ วิธีใดบ้าง เราไปเชิญดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
มลพิษทางอากาศ คือภาวะที่มีสารเจือปนอยู่ในปริมาณที่สูงกว่าปกติ เป็นเวลานานพอที่จะทำให้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ และพืช อาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ฝุ่นละอองจากลมพายุ ภูเขาไฟระเบิด ซึ่งมักปล่อยสารพิษ ได้แก่ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไฮโดรเจนซัลเฟต มีเทน แผ่นดินไหว ไฟไหม้ป่า สารมลพิษที่เกิดขึ้น ได้แก่ ไฮโดรคาร์บอน คาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซธรรมชาติ อากาศเสียที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเป็นอันตรายต่อมนุษย์น้อยมาก เพราะแหล่งกำเนิดอยู่ไกล และปริมาณที่เข้าสู่สภาพแวดล้อมของมนุษย์และสัตว์มีน้อย กรณีที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ได้แก่ มลพิษจากท่อไอเสีย ซึ่งจะปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรคาร์บอน จากโรงงานอุตสาหกรรม จากกระบวนการผลิต จากกิจกรรมด้านการเกษตร จากการระเหยของก๊าซ ซึ่งเกิดจากขยะมูลฝอยและของเสีย ผลกระทบเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ มะเร็งผิวหนัง ระบบประสาท และของสะสมในเนื้อเยื่อของร่างกาย ทำให้เกิดฝนกรด โดยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งเป็นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำกลั่นตัวเป็นฝน มีฤทธิ์เป็นกรด เป็นอันตรายต่อสิ่งก่อสร้าง และสิ่งมีชีวิต ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก เกิดจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซมีเทน เมื่อลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ จะปกคลุมไม่ให้ความร้อนจากผิวโลกระบายสู่บรรยากาศได้ ทำให้เกิดการสะสมความร้อนของโลก
แต่เอ๊ะเราจะมีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนี้ได้อย่างไรคะ อังคณา อังคณา ท่านผู้ชมคะ สงสัยอังคณาจะแอบไปกินน้ำแข็งกันแล้วค่ะ อังคณาคะ
มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ อังคณา อ่า อังคณาคิดว่าเราจะมีวิธีการแก้ไข อ่า ป้องกันมลพิษทางอากาศนี้ได้อย่างไรคะ
อ่าดิฉันคิดว่าเราต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิดาภาวงศ์สวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมลพิษทางอากาศ วันนี้เรามารู้วิธีการป้องกันมลพิษทางอากาศได้ดังนี้ค่ะ เราควรลดสารที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิด โดยการเปลี่ยนแปลงคุณภาพเชื้อเพลิง ใช้ยานพาหนะที่มีมลพิษน้อย ปรับปรุงกระบวนการผลิต และลดมลพิษจากยานพาหนะ แล้วก็ควรตรวจสอบมวลสารที่ต่างๆที่ปล่อยจากภาคอุตสาหกรรมให้อยู่ในระดับมาตรฐาน นอกจากนี้นะคะ เราควรสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านหรือพบกับสภาวะที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถช่วยกันป้องกันมลพิษทางอากาศได้แล้วค่ะ
ทราบกันแล้วนะคะ ว่ามลพิษทางอากาศคืออะไร สาเหตุเกิดจากอะไร และมีผลกระทบอะไรบ้าง รวมไปถึงการลดและป้องกันมลพิษทางอากาศ ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันลดปัญหาเหล่านั้น เพื่อทำให้โลกของเราน่าอยู่
สดใส
และมั่นคงตลอดไป สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
ว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย